กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน กลับมาพบกับข้าพเจ้าบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าที่ผ่านมาแล้วเนาะทุกคน ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้อยๆของข้าพเจ้าได้มีกำลังใจในการให้คลิปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปนะทุกคนเนาะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ข้าพเจ้าจะ นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวชมตัวเมืองกรุงเทพมหานครทุกคนบ่ว่าจะเป็นการชมถนนหนทางหรือว่าชมตึกอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆเนาะในตลอดระยะของการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเนาะ ว่ามันจะเห็นอย่างแดเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นตึกอาคารหรือว่าสิ่งก่อสร้างถนนหนทางหรือว่าภาพบรรยากาศอื่นๆเนาะ ว่ามันจะมีอย่างตื่นตาตื่นใจได้ทุกคนเนาะกับภาพบรรยากาศในการขี่รถชมตัวเมืองกรุงเทพเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพร้อมกันเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจและก็ให้เครดิตเนาะ บ่าวสาตีที่เพิ่นได้ไปเก็บภาพบรรยากาศในการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส ชมตัวเมืองกรุงเทพมาให้เราได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะและข้าพเจ้าก็ได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มานำเสนอมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับคนที่บ่ทันได้เห็นและก็ได้ไปขี่รถไฟฟ้าชมตัวเมืองเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มของเพิ่นเนาะเราจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์คือเก่าแล้วเนาะทุกคน ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจทางบ่าวสาตีนำเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะทุกคนเนาะเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศดังกล่าวเลยว่ามันจะเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะแล้วเราจังมาลมกันอยู่ในท้ายวิดีโอ ไป ตัวนี้เป็นภาพบรรยากาศเนาะการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ชมตัวเมืองกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะ โอ้เป็นช่วงจากบางหว้าหาสนามหาสนามกีฬาแห่งชาติทุกคน โอ้ยทางรถเนาะ โอ้ยทางด่วนเมืองไทยเบิ่งไหมทุกคน เป็นสั้นๆอยู่เลยเนาะถนนนี้เนาะ โอ้ ข้าพเจ้าคิดว่าอยู่ในกรุงเทพจะมีแต่ตึกอาคารเนาะแต่ว่าก็มี เอ่อต้นไม้ที่ว่าเขียวงามเลยทุกคน เพิ่นจะ เอ่อใช้ปลูกต้นไม้ซับไปนำ ตึกอาคารบ้านเรือนค่อนข้างจะหลายเนาะทุกคนเนาะตามมาสังเกตเนาะ มันก็เฮ็ดให้สภาพแวดล้อม เอ่อ มันมีอากาศที่ดีขึ้นทุกคน โอ้ถนนสายด่วน โอ้ ขี่รถไฟชมบรรยากาศนี่มันเห็นได้สูงปานนี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าทางรถไฟนี่มันน่าจะอยู่สูงกว่าทางด่วนซะเนาะทุกคน อ๋อ ทุกคนเนาะ ออกมามุมนี้เนาะ ทางด่วนนี่เป็นสั้นๆสั้นๆอยู่เลยทุกคน บ่ฮู้ว่าจักสั้นเนาะ ตัวนี้ โอ้ ยอมฝีมือคนไทยนี่ออกแบบถนนนี่เก่งสุดยอดทุกคน เบิ่งโค้งมันนี่จะโค้งไปตามท่านเอ่อตามห้อมของตึกอาคารนี่ถือว่าสวยงามที่สุดทุกคน เวลาเหลียวเบิ่งนี่เนาะอ๋อเป็นการออกแบบที่สุดยอดหลาย เป็นการออกแบบที่เอ่อสวยงามเหมาะเจาะกับเมืองใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคนเนาะอ๋อบ่ฮู้ว่าจักเลนบ่ฮู้ว่าจักเลนจักเส้นกลับเส้นไปเนาะโอ้โอ้ยมุมนี้ก็ได้เนาะป๊อยตึกหั้นนะโอ้อ๋อตึกอาคารนี่เนาะ มันอยู่อ้อมตึกจะมีต้นไม้เนาะ เพิ่นปลูกต้นไม้ใส่เขียวงามเหมือนกันทุกคน โอ้โห บริเวณนี้จะบ่ค่อยมีตึกที่สูงหลายนะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ใน <laughs> บ่ฮู้ว่าอยู่ในเขตใดของกรุงเทพบริเวณนี้เนาะ แต่ว่าที่ภาพที่เราเห็นนี่แม่นการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเนาะ ซึ่งว่าบ่าวสาตรีเพิ่นได้ขี่เที่ยวชมเอ่อกรุงเทพมหานครทุกคน ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเด้อเฮาสังเกตเขตนี้จะบ่เห็นทางด่วนเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าที่ผ่านโอ้เขตนี้เนาะ โอ้โหถนนอยู่เบื้องล่างอะเนาะ โอ้ต้นไม้คือว่าหลายเลยทุกคน ข้าพเจ้าคิดว่าอยู่ในเมืองที่มีที่แบบมีอาคารแน่นหนาแบบนี้คิดบ่คิดว่าสิมีต้นไม้เด้ทุกคน แต่ความจริงเราเหลียวเบิ่งนี่ต้นไม้นี่หลายเขียวเลยเนาะ นี่ตามสังเกตเบิ่งนี่เนาะ โอ้โอ้แถวนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราบ่เคยเห็นมาก่อนนะเนาะ เราก็อยากนำเอาเรื่องราวแบบนี้มาเสนอต่อให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมทุกคน ก็ยังข้าพเจ้าก็คิดว่ายังโอ้โห อยู่เขตนี้เนาะ เริ่มเห็น เราเริ่มเห็นตึกหลายขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ บริเวณนี้จะมีตึกอาคารเริ่มเต็มไปหมดแล้วทุกคน บ่ฮู้ว่าเขตนี้เป็นเขตใดเนาะทุกคนเนาะ ข้าพเจ้าก็บ่มีข้อมูลเลยเนาะทุกคนเอ้ย ถ้าไปฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อ แต่ละจุดละจุดเนาะว่าบริเวณนี้เป็นเขตใดเขตใดทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะที่ว่าข้าพเจ้าบ่ได้มีข้อมูลหยังเนาะเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ บรรยากาศของวิดีโอนี้นะทุกคน โอ้ย ต้นไม้นี่ เอากำลังออกสถานีมาแล้วทุกคน โอ้โห เขตนี้เนาะ เริ่มเห็นทางด่วนหลายขึ้นแล้วทุกคน ตึกอาคารก็เริ่มแน่นหนาเนาะแถวนี้เนาะ แถวบริเวณนี้ แต่ว่าต้นไม้นี่ อู้ เขียวงามขนาดทุกคน อ่า บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าการใช้ราคาแนวใดเด้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกข้าพเจ้าได้เด้อ ว่าการใช้ ว่าการขี่ เอ่อ ว่าการใช้บริการแต่จุดเริ่มต้นเนาะ ที่บางหว้าบ่เนาะ ที่ออกจากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้แล้วไปถึง เอ่อ สนามกีฬาเนาะ ว่าใช้เพิ่นใช้ค่าใช้จ่ายในการใช้บริการรถไฟเท่าใดทุกคน โอ้ ทางนี้เนาะ รถกำลังติดทุกคน อือหือ รถ โอ้ แถวนี้จะเป็นหน้าสะพานขวา สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เขตบริเวณกี้นี้ โอ้ย เหลียวเห็นแต่ เหลียวเห็นแต่ตึกอาคารโรงแรมสำนักงานอย่างเต็มไปหมดเลยเนาะ เขตนี้น่าจะเป็นใจกลางของกรุงเทพบ่เนาะทุกคน อือหือ โอ้ เป็นการตื่นตาตื่นใจเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยได้เห็นได้เบิ่งทุกคน โอ้โห อ๋อ โอ้ รถ ยอดเลยทุกคนเอ้ย อ๋อ แถวนี้ตึกอาคารแน่นหนาเลยเนาะ บ่มีบ่อนว่างเลยทุกคน เวลาเราเหลียวไปเบิ่งนี่ตึกอาคารนี่ตันลิดเลยทุกคนเนาะ แล้วเบื้องลุ่มจะเป็นถนน แต่เขตบริเวณนี้จะบ่เห็นทางด่วนปานใดเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายจะเต็มไปด้วยตึกอาคาร บ่ฮู้ว่ามันจะอยู่เบื้องที่ทางบังของกล้องบ่เนาะทุกคนเนาะ ทางด่วน แต่ว่าเบื้องที่เราเห็นไปทางหน้านี้จะบ่มีทางด่วนเนาะ มันจะเต็มไปด้วยตึกอาคาร ว้าว โอ้ นี่ทางด่วนเนาะ โอ้ สุดยอดเลยรถวิ่ง อือหือ ตึกนี้เนาะ โอ้ ไปเบิ่งต่อเบิ่งต่อพี่น้อง โอ้โห โอ้ บ่อน บ่อนว่างก็มีนะทุกคนเนาะ ต่อหน้านี่เพิ่นน่าจะสร้างตึกสร้างหยังใส่แหละบ่อนนี้นี่ โอ้ย ต้นไม้นี่นะ ต้นไม้นี่เขียวชอุ่มเนาะ คนที่ออกแบบตัวเมืองนี่ก็ โอ้ เป็นการออกแบบที่แบบกลมกลืนนะเนาะ โอ้โห เขตนี้นะ อ๋อ ต้นไม้ที่เพิ่นปลูกอยู่นำอ้อมบริเวณตึกนี้เนาะ เขียวงาม โอ้ ตึกตัวนั้นเป็นตึกตัวใดทุกคน โอ้ เขตนี้เนาะ เอ้า ทุกคนเป็นจั่งใดเด้เนาะ หลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวชมตัวเมืองกรุงเทพมหานครทุกคน ป้า ซึ่งมันก็เป็นภาพที่สวยงามเนาะ ในการที่เห็นถนนหนทางของเมืองไทยทุกคน เพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็วิ่งคู่ขนานกับถนนทางด่วนเนาะ อยู่ในเมืองไทยทุกคน ซึ่งเราได้เห็น โอ้ ภาพบรรยากาศที่รถเที่ยวไปมาแล้วก็ตึกอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆนี่ โอ้ สุดยอดเลยทุกคน เป็นภาพบรรยากาศที่หาได้ชมยากนะทุกคนเนาะ นอกจากที่เราได้ไปขี่ตัวจริงเนาะ ถึงจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกคน ซึ่งมันก็มีหลากหลายมุมเนาะที่เราได้เห็น แล้วก็แปลกตาแปลกใจเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่บ่ค่อยจะได้เห็นเนาะ และข้าพเจ้าก็ได้เก็บเอาภาพบรรยากาศนี้มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะทุกคนเนาะ เอาเนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเมืองไทย หรือว่าอยากให้นำเสนอ อยากให้เอามาแชร์แบ่งปันก็สามารถแนะนำข้าพเจ้าได้เนาะ ข้าพเจ้าจะได้ไปหาภาพหรือว่าหาข้อมูลมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปต่อๆไปนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย